สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch นะคลิปนี้พบกันในเกม War Robots กันอีกเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนเป็นคลิปกิจกรรมการแจกครับผมประจำอาทิตย์นี้เลยนะก็คือเป็นการแจกครั้งล่าสุดของกิจกรรม Giveaway ครับนะแล้วก็อัปเดตใหม่มาแบบนี้เราจะทำการแจกปืน Howler นี่ครับผมเป็นปืนลำโพงที่ยิงระบบแบบ sonic ครับนะ500 เมตรครับ reload 1.2 วินาทีเป็นปืนประจำตัวของเจ้าคอนดอร์กันเลยทีเดียวก็เป็นปืนใหม่ล่าสุดกันด้วยนะครับและเดี๋ยวผมจะขึ้นกติกาให้รับชมครับผมก่อนจะไปพูดถึงรายละเอียดและกติกาแน่นอนครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเติมดีเจมครับนะเพื่อจะเอาไปแลกสินค้าต่างๆในเกมนะครับที่มีโปรโมชั่นในการแลกนะครับผมตอนนี้เติมดีเจมได้รับดีพอยต์ด้วยนะทุกคนดีพอยต์เนี่ยดีมากๆเป็นของเป็นคะแนนเพิ่มเติมที่จะนำไปแลกสิ่งของอีกต่อหนึ่งด้วยนะทุกคนเรียกได้ว่า ซื้อ1ได้ถึง2อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกติกานะครับผมในการแจกกันนี้ครั้งนี้กันเลยนะครับเหมือนเดิมนะกติกาของเราก็คือ ขั้นแรกกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปขั้นที่2ก็คือกด Subscribe ฮะสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆมือใหม่หน้าใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะจะไม่ได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆครับนะ ต่อไปครับพิมพ์แฮชแท็กครับ RUNGCH ย้ำนะครับแฮชแท็ก RUNGCH เว้นบรรทัดครับนะเว้นบรรทัด ID ของเพื่อนๆเว้นบรรทัดแล้วก็แพลตฟอร์มของเพื่อนๆตัวอย่างเนี่ยผมขึ้นให้ดูแบบนี้เลยนะเพื่อนๆก็พิมพ์ตามนี้แล้วการพิมพ์แฮชแท็กต้องให้ติดกับภาษาอังกฤษ RUNGCH นะครับห้ามเว้นวรรคโดยเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวระบบจะไม่จับนะทุกคน นะโอเคครับและแน่นอนกติกาขึ้นให้แล้วก็น่าจะเข้าใจกันนะทุกคนนะไม่น่าจะพลาดนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นนะครับเจ้าปืน Howler แล้วก็เจ้าเขาเรียกเราว่าคอนดอร์เนี่ยอีกเหมือนเคยนะทุกคนก็เพื่อนๆคงจะเคยเห็นกันแล้วล่ะแต่มันเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกสนาน ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณสุภวิทย์มากๆที่ donate ผ่านทาง TrueWallet เข้ามานะครับผมก็ขอขอบคุณจากใจแล้วก็ช่องเล็กๆของผมเนี่ยจะได้เติบโตได้เพราะว่า น้ำใจของเพื่อนๆนั่นเองครับมาต่อกันเลยฮะสำหรับเกมนี้นะครับเริ่มต้นมากับเจ้าคอนดอร์นะทุกคนเพราะว่าปืนผมนั้นมีไม่ครบที่จะติดปืนหุ่นอื่นนะครับก็เลยต้องเล่นแต่เจ้าคอนดอร์ไปก่อนนะครับเริ่มต้นเกมมาเนี่ยรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะ มีเปิดเกมบุกเล็กน้อยนะครับแต่ของเรานั้นค่อนข้างจะเปิดเกมบุกพอสมควรนะครับก็มาลุยกันต่อนี่มาแล้วนะครับแนวหน้าของเขาเป็นสกายลอสฮะและแน่นอนครับสกายลอสนั้นนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับ ค่อนข้างถึกเลยทีเดียวเราก็ใช้ปืนยิงแบบนี้ครับโอ้ปืนลำโพงประเภทนี้นะครับผมก็มันก็คล้ายๆปืนลำโพงรุ่นเก่านะครับมันก็มีเอฟเฟกต์ที่จะทำให้คู่ต่อสู้นั้นค่อนข้างจะหิวเลือดลำบากนะทุกคน นะครับ ก็หิวเลือดยากนะครับก็เป็นอะไรที่ดีและยิงได้ตั้ง500เมตรนะทุกคนคิดดูดิตอนนี้กำลังแรงเลยฮะถ้าติดกับเจ้าคอนดอร์นี่แรงเลยครับผมแถมมีโดรนช่วยอีกโอ้โหแรงเข้าไปใหญ่เลยนะครับนะก็แบบนี้เลยครับผมได้คิวอีกแล้วตอนนี้เราก็ยึดจุดสัญญาณอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็คืบคลานเข้ามาในดินแดนของศัตรู เป็นที่เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ดูซิว่าตัวนี้เป็นใครฮะเอ้ยเจอสายพันธุ์เดียวกันครับทุกคนเป็นเจ้าคอนดอร์ฮะนะครับและงานนี้เราเสียเปรียบครับโดนก่อนเลยนะครับยิงสวนก็ไม่ได้นะครับเพราะเจ้าคอนดอร์นั้นมีเกราะป้องกันนะครับถ้ายิงเกราะป้องกันมันแตกมันก็จะไปหิวเลือดอีกเราต้องฉวยจังหวะตอนที่มันลงแบบนี้ครับ เพื่อจะยิงมันให้แตกง่ายๆนะครับโอ้โหนี่ครับ แต่ไม่ทันครับ และตอนนี้เราลงจากพื้นแล้วโดน sniper ยิงทางด้านขวาครับโอ้โหจะตายแล้วอ่ะเรียบร้อย นะครับแม่นำมาเล่นโชว์ทีไรนี่ตายไวทุกทีนะครับแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าเพื่อนรู้จักกันอยู่แล้วปืนชนิดนี้อ๋อลืมบอกไปนะครับครั้งนี้เนี่ยแจกทั้งหมด7รางวัลนะครับและแน่นอนครับสมาชิกเตรียมตัวเลยครับผมมีการ ลุ้นกันใน stream แน่นอนครับก่อนเลยรอบแรกนะสำหรับสมาชิกนะครับแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยนะก็จะมีการ stream แล้วก็แจกปืนชนิดนี้ครับกันก่อนเลย1รอบนะครับแล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยสามารถลง ID ในคลิปนี้ทิ้งไว้เลยนะลงเอาไว้ก่อนครับนะถ้าพลาดใน stream ก็สามารถที่จะ มีโอกาสไปลุ้นในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับลืมบอกไปเลยนะครับว่า7รางวัลนะทุกคน งานนี้ นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ย7รางวัลนะครับเห็นแล้วน่าจะ7แหละนะครับ ถ้าไม่7ก็5ประมาณนี้ นะครับตอนนี้ใช้เจ้าอิมุกิครับก็เรียกได้ว่าสู้กับเจ้าคอนดอร์เป็นอย่างดีฮะถ้าปืนมันของเพื่อนเราเนี่ยแตกเลยเสียดายครับนะกำลังเสริมของเรานั้นปืนค่อนข้างเบาฮะไม่สามารถจะเก็บเจ้าคอนดอร์ไปได้ครับแล้วเราเหลือเลือดน้อยไง แล้วตอนนี้เราก็ต้องใช้แรปเตอร์ครับ แบบนี้เลยนะครับถ้าเลือดน้อยนี่ก็บี้ได้เลยนะแตกไหมเรียบร้อยครับ ก็ เรียบจัดการเจ้าคอนดอร์ไปได้นะก็ลองเรียกเลยว่าต้องลุมกันเลยโดดข้ามฝั่งได้ไหมอ่ะลองดูครับ ปึ๊บ Raptor ของเราก็โดน nerf ไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Raptor หรือปืนแม่เหล็กนะครับและตอนนี้นะครับปืนแม่เหล็กเองเนี่ยรู้สึกว่า magazine เนี่ยจะหมดเร็วมากๆนะครับ หลังจากที่โดน nerf ไปก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับว่า ปืนชนิดนี้นะครับประเภทนี้เนี่ยโดน nerf เรื่อง magazine หรือเปล่ารู้สึกว่ายิงได้แป๊บเดียวนะ ลูกกระสุนมันหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังดีครับที่มันถือว่าโหลดไม่ได้ช้านะโหลดเร็วครับและจังหวะนี้ก็ยึดจุดสัญญาณอยู่ในบ้านศัตรูฮะ Raptor นี่เป็นหุ่นที่แข็งแกร่งมากๆนะยังสามารถใช้เล่นได้อยู่ครับ นะครับก็ยังนับว่าเป็นหุ่นระดับต้นๆนะครับในเกมนี่ double kill ฮะ เราเองนั้นยึดจุดสัญญาณกันเต็มที่นะครับแบบนี้เลยเกมนี้ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวผมเล่นแบบชิวๆนะครับนะเดินลุยเดินยิงไปแบบ ธรรมดานะครับไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแจก นะครับผม ปึ๊บ ก็ยังได้นะ แวมเพจนะทุกคนก็ยังได้อะนะครับ นี่แบบนี้เลย สบายสบายครับนะเพื่อนร่วมใจกันบุกแบบนี้ครับศัตรูถอยร่นมาอยู่ในดินแดนของตัวเองแบบนี้เราก็ เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเจอโอ้โหเจอเจ้าเฮมเดลครับไม่สนใจนะทุกคนเดินผ่านไปเลยนะครับ เดินผ่านไปเล่นแบบนี้นะครับเนาะทีมนำอยู่ครับเล่นยังไงก็ได้นะ <laughs> นะครับทีมนำเล่นยังไงก็ได้ครับเรียบร้อยแตก แล้วคราวนี้เราจะใช้เมาเลอร์ฮะนะครับ ฟืบ แบบนี้เลย โอ้โหแล้วศัตรูอยู่ไกลจังเลยกว่าจะไปถึงนะครับเพื่อนเราก็ลุมยิงกันกระหน่ำแล้ว เวลาก็ใกล้หมดนะทุกคน เวลาใกล้หมดนะไม่เท่าไหร่หรอกจุดสัญญาณเรา นะครับยึดไปหลายจุดไงแถบของศัตรูนั้นก็ นะครับลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เมาเลอร์เฮ้ยถ้าโอ้โหสไลด์นี่ตรงนี้เนี่ยอันตรายนะทุกคนเดินไปเดินมาอาจจะตกได้นะเนี่ย นะครับผมเองนี่เดินมาตรงนี้ไม่ค่อยคล่องเลยนะเสียวจะตกลงไปข้างล่างจังเลยนะครับ นะสไลด์ข้ามไปเลยได้ไหมผมว่ามันติดเสานะจังหวะนี้ไม่เคยลองนะครับ เดี๋ยวลองดูที่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วสไลด์ปื๊บไปเลยได้ไหม นะครับ ปื๊บแป๊บเอ้ยนี่ไง นะครับมือผมกดระยะกดไม่ตรงทางนะทุกคนเรียบร้อยเลยแล้วมาค้างอยู่ตรงนี้ฮะ พยายามจะเดินขึ้นครับติดบั๊กเลยไม่ใช่บั๊กสิติดเลยครับผมขาติดอยู่ตรงนี้ครับ ไปไหนไม่ได้แต่แล้วเจ้าเมาเลอร์ของผมก็เลยติดอยู่ตรงนี้ครับแต่ด้วยตัวที่ใหญ่โตครับนะและช่วงตัวที่กว้างครับก็เลยไม่ตกลงไปข้างล่างนะตรงนี้มันแคบครับ เอ้ยไปไหนไม่ได้ครับแต่โชคดีครับที่เรานั้น ยึดจุดสัญญาณมาต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้เกมมันจบสวยๆนะครับก็คือเราชนะแต่มันไม่สวยตรงที่ผมติดอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวก็ น่าจะจบแล้วครับเกมนี้ เดี๋ยวก็ต้องลงน้ำนะครับขึ้นไม่ได้จริงๆฮะซอกนี้ติดครับนี่ครับ พยายามแล้วนะครับขึ้นไม่ได้จริงๆฮะ นะครับนี่ยิงไปยิงไป ช่วงยังช่วยเพื่อนได้นิดหน่อยครับยิงไปยิงไป โดนมั่งไม่โดนมั่งแล้วทุกคนนะครับมุมมันต่ำกว่า นะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับมาลง ID ร่วมสนุกกันไว้เยอะๆนะครับเกมก็สนุกมากๆช่วงนี้นะครับแล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ คงจะมีความสุขและสนุกกับการเล่นเกมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยบ๊ายบายสวัสดีครับผม